ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรพารวยก็เดินทางมาลุงต้อยเนาะค่ะเนาะมาหาลุงต้อยมาตามความฝันลุงต้อยเนาะค่ะเนาะตอนนี้อยู่ที่บ้านลุงต้อยเด้อค่ะ ลุงได้ยินข่าวว่าลุงต้อยฝันดีเนาะค่ะเนาะฝันว่าได้กินลาบเนาะค่ะได้กินลาบเลือดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไป ถามความฝันลุงต้อยแล้วก็ไปเอาตัวเลขกับลุงต้อยเนาะค่ะเนาะว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดได้ยินข่าวว่างวดเมื่อกี้ได้31ตรงๆเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพชรพารวยได้มีโอกาสมาตามลุงต้อยเนาะค่ะเนาะไป พาเขาไปบ้านลุงต้อยเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยสิพาไปสอบถามตัวเลขคืองวดที่แล้ว ได้31เนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ
น้ำแรงมันสี่ชั่วโมงแต่ของสี่แต่ของหนึ่งสี่ตัวเดียว
เออ
สี่20 บาท
เออ
ของ116มันได้บอก แต่ของมันคิดว่ามันจะออก31กูของแน่เพิ่นแน่เพิ่นว่า
อืม
เลขมันจะออกเลขมันจะออกวันที่31เพิ่นให้เอาเงินให้61
อืม
บาทไปซื้อ
อืม
เลขก็เลยว่าเฮ้ยเพิ่นให้ซื้อ67บ่เจ้าของได้ซื้อแต่61
เออ
ซื้อบ่กลับเลย
อืม
ซื้อล่างบ่กลับ61
ซื้อ61บ่กลับเลย
บ่กลับ
ว้า
แต่วันนี้เพิ่นบอกเพิ่นเลยบอกว่าอ้าวเพิ่นว่า
อืม
เราจะบอกเพิ่นว่า เพิ่นได้บอกว่า602มา เพิ่นมาถาม เอาไปซื้ออะไรยังไปซื้อระบอกเพิ่นว่า
อืม
เด็กเพิ่นว่าเจ้าของจะเด็กตัวใด เด็ก กะ602ที่เพิ่นว่า
เออ
ไปซื้อระยังเพิ่นว่า
อืม
นะ
เพิ่นมาถามติค่ะ
เพิ่นมาถามอีกเจ้าของไม่มันจะออกดีบ่เลขตัวนี้เจ้าว่าได้บอกมีบัตรเฒ่าเอ้ยจะไปซื้อเบิ่งเด้อมันนะเพิ่นมาย้ำทำนี่ แต่ว่าเราก็บ่ทันซื้อหรอกเพราะเขาขายน้ำผลนะ แต่ว่าบัดเราตีมามื้อเช้าบัดบ่มีคุณทอง
อืม
เต้นนี่เด้อ มีส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเด้อ
อืมช็อตสำคัญเลยบ่นี่
สำคัญเพราะว่า
อา
ฝันเห็นรัชกาลที่ห้า
โอ้
เอามาเรา รัชกาลที่ห้าเราใส่เสื้อแดงนี่เสื้
อืม
อรุดแดง
เออ
แต่ว่าเราแต่งชุดเราเต็มยศละ รัชกาลที่ห้านะ
เออ
เรามาที่นี่เราบอกว่า ถ้าอยากได้นะอยากช่วยคนนั้นอยาก
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะบอกเพิ่นมาจริงๆเพิ่นบอกสองมีแต่เลขสองโต้ของเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นบอกว่าไปซื้อเลยมา 20 20กับ15เพิ่นบอกผมจังที่
อืม
ผมก็เลยเอาเลขตัวนี้ไปแจ้งเขียนใส่ถุงนี่ค่าถุง
อืม อืม
เขียนใส่ถุงฝันมายังฝันนั้นไปได้กินลาบเลือดยัง
โอ้
น้องหากับ20
15กับ20นี่เสี่ยงไว้บ่
นี่อันนั้นใส่ถุง
โอ้ยัดใส่ถุงไว้ ให้เบิ่งเอามาโซ่เบิ่ง
นี่ นั่นใส่ถุง
โอ้
เอ๊ะ
ให้
โอ้บ่ได้เขียน20เลยเขียนแต่15 นะ 15 กับอัน
เออ 15 เออเลยยัดใส่ถุงไว้
เอ๊ะ
นี่
ฝันว่าได้กินซกเล็ก
เอา
ฝันมาได้กินลาบเลือด
โอ้
เนี่ย
ซกเล็กลาบเลียด
038จาก38จากของฝันตั้งแต่งวดก่อน
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้า
เออ
15
75
อืม
บ่มี 75บ่มี 75 มีแต่15
15 มีแต่15 โอ้ 15ซ้ำตัวนั้นน่ะ
15ซ้ำนึงมา
เออ 038พร้อม
เออ
038 นาแซงซ้ำเนี่ยมันขึ้นฝันบ่ได้กินลาบเลือด
ครับ 038
เออ
เนี่ย
เอา โอ้ ซื้อแล้วซื้ออีก
เนี่ย
ซื้อแล้วซื้ออีก
เออเขียนซ้ำ
15 15อยู่ส่ำนั้นบ่
เออ15เขียนซ้ำนั่น
ร้อยคูณร้อย
ว่า
เฮ้ย
ฝันมาจากไหนกว่าฝันได้กินน้ำเลือด
กินลาบเลือด
เออ
อันบอกว่าให้ไม่ได้เราซื้อหมูเอาหมูมาลาบเลือดกินในเถา
เออ
เราก็ให้เราลาบให้กินเราก็ลาบให้กินดี
ครับ โอ
ครับ
้
แต่บ่ลาบเลือดกินคนเดียวเลยแต่มีคนมาขอกินน้ำ
อืมอืม อืม
ทวงไว้จะบ่ให้เขากินเลย
เออ
อืม
แต่ว่าก็ยังมีคนจะกินน้ำอยู่
อืม
ไปกินน้ำอยู่ พอมีบ้านคนไปคนเอาไปให้เขามากินนะแต่คนเขามาจะกินน้ำดับเลือดหลายคนดูแต่บ่หลายทำงวดก่อนหรอกงวดก่อนฝันว่าคนหลายดีเจ้าของรับเลือดเขากิน
อืม
อืม
งวดก่อนนะแต่มันเข้าทันแต่ว่านี่บอกอยู่ในเพจบอกว่าเลขแค่ที่เขาจะเป็นตัวใดบ่งเนี่ยเลขมันหลายตัวยัง เลขแทง16เลขแทง1เลขแทง31เลขแทงเราเขียน3ตัวพร้อม วันนี้ได้ครับตัวผมมาดีเลย คือ02กับ เนี่ย15เนี่ย แต่แม่น
มักอีหลี
มาดีเพราะว่าพันไม่ย่ำนะ
02
เพราะว่าพันไม่เคยพันเห็นรัชกาลที่ห้าเลย
ค่ะ
ผมพันเห็นในชีวิต พันผมพันเห็น สองคืน02กับ1อ่ะตรงๆเลย
ค่ะ02กับ15เลขมักเนาะค่ะ
แต่ว่าเลขเราบอกเลขรัชกาลที่ห้าเราบอก20
อืม
ค่ะ
เราบอก20กับ15เราบอกไปซื้อเลยเราบอกถ้าจากรวยเราบอกนี่
อืม อืม
อืม
บอกที่แต่ไม่จากบอกคนบอกยังบอกไปเลยไปทำบอกไปเลย
10นาที
ค่ะ
อืม
เนี่ย
เป็น10ก่อน
ทำนี่นะแต่ว่าก็ แต่มันจะเข้าบ่เข้าพกบ่ฮู้เด้อแต่ผมฝันแบบนี้
ว่า
เป็นความฝันเนาะค่ะ
เป็นความฝันนะครับเด้อ
อืม ตัวนี้บ่นี่ตัวแบบนี้บ่นี่
บ่เขียนจุด
ฮะ
เพิ่นบอกที่เพิ่นบ่ได้เขียนให้คือว่านั้น
อ้อ <laughs> โอ้จนน้ำลายแตกน้ำลายแตกนะ
แต่ว่า
เพิ่นบอกเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เขียนแต่ว่าอันนี้แอดมินเขียนให้เนาะ
เพิ่นบอก ตอนนี้
เออ
จ้า
เออ
เพิ่นมาบอกตัวเลข
เนี่ย
ตัวเลข
ค่ะ
ตัวไหนมักตัวไหน
มักตัวเนี่ยมันหากับตรงกับตัวทอง
02
มา1 5กับ02
เพราะว่ารัชกาลที่หาเพิ่นมาย้ำให้เนาะค่ะพ่อ
เนี่ย
อืม
ว่าเลข02กับ15มันมาย้ำอยู่เรื่อยนะ
ค่ะ
อืม
มีเมื่อหนึ่งก็ฝันมาบ้านเลขที่15
ค่ะ
ทับ20
อืม
ค่ะ
ไฟไหม้
อืม
พ่อใหญ่ประกาศโอ้เจ้าของนี่มันยังเด็กตัวเดียวมันยังจะมานำมาแท้ว่ะ
อืม อืม
ก็เลยมันใจจะขาดเลยตะกี้กี้กูตะกี้กี้ก็เลย
อืม
ก็เลยมันใจแห้ง
มันใจแห้งตัวนี้
เพราะว่าฝันว่าได้กินลาบเลือดนำ
อืมงวดประจำวันที่1
วันหนึ่งขอให้พี่ถูกทุกคนนะครับเด้อซื้อบังปัญหามาเป็นโชคเป็นลาภนะครับเด้อ
อืม
ซื้อเบิ่งเนาะค่ะ
ฝันดีแห้งฝันดีแห้ง
ลองเบิ่งเนาะ
ลองบัง
ฝันดีแห้งงวดนี้
ตัวละ 5 บาท 10 บาท
ฝันว่าได้กินลาบก้อยมันสิเหลือติ
งวดกันงวดนั้นเด็ดงวดนั้นงวดก่อนได้เห็นลาบเลือดนี่เขากิน
เออ อืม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 
แต่งวดนี้แต่ของกินเอง
อืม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 
อืม
งวดก่อนได้เฮ็ดลาบเลือดให้เพิ่นกินน่ะ31กับข่าวตรง
ครับนั่นแหละตกลง
อืม
ๆงวดนี้ ได้กินเลย
ได้กินเลยแต่ทั้งแม่บ้านเดี๋ยวเราเดือดไปแบ่งเขากิน
ค่ะ
อืม
แต่แม่บ้าน
ทั้งเจ้าของได้กินทั้งได้เอาไปแบ่งคนเนาะค่ะ
แต่ว่าเจ้าของบ่จะแบ่งแต่แม่บ้านเอาแบ่งให้เขาแบ่งเขา
งวด เป็นคนเอาไปแบ่ง
เจ้าของไปจากแบ่งเขาหน่อย
แม่บ้านใจดี
อืม
นะ
แม่บ้านใจดีเนาะ
ว่าเจ้าของว่าจะกินผู้เดียว
แม่บ้านบ่ได้กินน้ำเนาะได้สุขคนนั้นบ่
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝัน
แต่แม่บ้านเอาไปแบ่ง
อืม
ค่ะ
แม่พอผม ขันมันผมพันตัวเดียวทั้งที่มาบรรจุ
ต้องได้ถือน้ำกันได้น้ำกันเนาะแม่เนาะ
มาตลอดนะ
อืมอืม
ผมคือว่าคือมันเสียมา
เลขมันสิมา
แต่มันผมพันแบบนี้
อืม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 
เพราะว่าเลขตัวนั้นมันบ่เข้าหรอกมันบ่พอมาวนเวียนในสมองมันมีแต่เลขตัวนี้
อืม อืม อืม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 
นี่ตัวเลขตัวนี้
เลขตัวนี้
ครับ
เน้นๆก็คือ
75กับ02
15กับ02เนาะค่ะ
เพราะว่าเลขไฟไหม้เฮือนเขานั่นพ่อใหญ่ประกาศไฟแต่ในบ้านมันบ่มีเลยในบ้านบ่มี
อืม อืม
บ้านเลขที่20ทับบัตรบ้านที่20/15มันบ่มี
อืม
แต่ก็ในความจริงนะมันบ่มี
อืม อืม
เป็นเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศเนาะค่ะ
เสียงผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านน้องรักประกาศ
อืม
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนงรัก
อันนี้ฝันแม่นบ่ค่ะ
ฝัน
ฝันว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ
ประกาศว่าบ้านเลขที่
อืม
20/5
อืม
แต่ของนั้นมันที่เอาเจทั้ง20ทั้ง15
อืม
บ้านเลขที่20/15เป็นหยังจ้า
ไฟไหม้
ไฟไหม้
อ๋อในฝันน่ะ
ในฝันให้เป็นไปซอยกันดับไฟ
อืม
จ้ะ
อืม
แต่ว่าที่จริงแล้วในหมู่บ้านนี่บ่มี
บ่มี
บ้านเลขที่นี่
มีอยู่วันที่20อยู่แต่ไปเซ็บทับ15บ่มี
อ๋อบ่มีเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าในฝันพ่อน่ะเพิ่นนั่นฝันว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศมาเลย
ประกาศในเครื่องไฟ
ค่ะ
ในโดนน่ะ
จ้ะ
เป็นยินเต็มที่เลย
ได้ยินเต็มที่เลยโตใดก็จ้า
เออฟังไปซอยกันดับไฟเด้อบ้านที่20/15ไฟไหม้ไปซอยกันดับไฟเด้อเป็นวันที่
อืม อืมอืม
ค่ะ ฝันเนาะ
ทำฝันแบบนี้
ทางความฝันงวดวันที่ 1
ขอให้
สาธุเอาให้
สาธุ
กรกฎาคมนะคะ
ที่ไม่สุขไม่ดับสุขคน
สาธุ
สา
เด้อ
สาธุ
ธุลุงต้อย สาธุสาธุ
ค่ะ
ผม
รวยรวยรวยเฮงเฮงทุกคนเด้อให้ได้โชคได้หมานกับลุงต้อย
ค่ะ
ชื่อนะครับชื่อุนะผมจะ
เด้อสาธุสาธ